คุณมาทำไม
เออ คือสุมาน วันนี้คุณไม่ไปเรียน อาจารย์ให้เราจดเลคเชอร์ด้วยผมรู้ว่าคุณยุ่งกับการเตรียมงานแต่งก็เลยเอาสมุดเลคเชอร์มาให้คุณน่ะ
ฉันไม่อยากรับน้ำใจจากคุณอีกแล้วกลับไปเถอะค่ะ
เออนี่มันทำไมคุณพูดกับผมแบบนี้ล่ะ
เมื่อกี้นี้คุณพูดอะไรกับเวียฮะ คุณบอกเขาว่าควรเชื่อฟังแม่ของเขา คุณไม่ได้ทำแบบเดียวกันเหรอ คุณนายมิตาลไม่อยากให้เราติดต่อกัน แล้วคำขอของแม่คุณแท้ๆทำไมถึงไม่ทำตามล่ะ
วีต่างจากผมนะครับวีเป็นเด็กแต่ผมโตแล้ว
งั้นเหรอถ้าคุณเป็นผู้ใหญ่อย่างที่ว่าคุณก็ควรแก้ปัญหาความสัมพันธ์ของคุณได้สิ เพราะนี่ฮาริกามาหาฉันแล้วก็บอกว่าเธอมีปัญหากับคุณ
อะไรนะ นี่ฮาริกามานี่เหรอ
ฮัลโหล ฉันมีข่าวจะบอกนะ ตอนนี้รันวีอยู่ที่นี่
ใช่ มาเมื่อคืนเหมือนคุณนายมิตาล เธอด่าฉันไม่ยั้งเลย
เธอพูดอะไรบ้าง
ให้รักบันดาลใจจันทร์ถึงศุกร์เวลาสามทุ่มครึ่ง